ก่อนเข้าเนื้อหาสาระของวันนี้นะครับก็มาเตือนภัยกันนิดนึงนะครับเมื่อคืนครับมีผู้ชมท่านหนึ่งทักมาทาง inbox ใน Facebook นะครับผมของเพจ Pepper Moji Variety นะครับเขาสอบถามเรื่องแอปกู้เงินตัวหนึ่งมาครับเขาบอกว่าเอ่อเงินกู้ถูกกฎหมายชื่อว่ายืมสบายนะฮะเขาบอกว่าหนูแจ้งเลขบัญชีผิดนะครับแล้วเขาบอกว่าเข้าข่ายฉ้อโกงครับผมให้โอนเงินไปเพื่อที่จะแก้ไขระบบนะครับผมแล้วก็ขู่ผู้ชมท่านนี้ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยว่าจะฟ้องผมคิดว่าห้าล้านนะครับที่เขาพิมพ์มานะครับก็เลยได้คุยแล้วก็แนะนำบางเรื่องไปนะครับอันนี้เป็นรูปแรกเลยนะครับที่ผู้ชมทักมานะครับแล้วรูปนี้ครับที่ผู้ชมส่งมาให้ครับเป็นแอปตัวนี้ที่เขาโดนมานะครับซึ่งเว็บแรกนะครับเห็นจากไอคอนหรือว่าโลโก้เนี่ยก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วนะครับแล้วผู้ชมท่านนี้นะครับก็ครอปหน้าจอที่ได้คุยกับทางนู้นส่งมาให้ผมดูนะครับผมอันนี้ผมขอเบลอชื่อผู้ชมไว้นะครับผมเหมือนประมาณยืนยันข้อมูลในการขอสินเชื่อนะครับผมซึ่งดูแล้วนะฮะวงเงินกู้ในรูปเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับผมส่งต่อเดือนเท่านี้เท่านี้ระยะเวลาการกู้หกสิบงวดนะฮะทุกคนสังเกต pattern ของการคุยนะแอปกู้เงินเถื่อนแอปกู้เงินผิดกฎหมายหรือมิจฉาชีพเนี่ยมันจะคุยลักษณะนี้กันนะครับผมอ่ะในสไลด์ถัดมานะครับที่เขาส่งมาให้นะครับ เขาก็เหมือนจะสอบถามรายละเอียดรายได้ของเรานะครับซึ่งผู้ชมท่านนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกษตรกรนะครับผมเพราะว่าจะต้องการกู้สินเชื่อเพื่อไปจ่ายภาคการเกษตรนะครับซื้อพันธุ์มันสำปะหลังนะครับแล้วก็ขอชื่อที่อยู่เราไปนะครับก็คือขอรายละเอียดเราแหละนะฮะแป๊บหนึ่งเขาก็บอกว่าวงเงินของลูกค้าอนุมัติแล้วนะครับแล้วก็เข้าวิธีการพูดคุยของมิจฉาชีพเขานะครับอีกวิธีการหนึ่งนะครับก็คือเขาจะแจ้งว่าเรามีการกรอกอะไรผิดหรืออะไรต่างๆนะฮะที่หาเหตุให้ว่าเราต้องโอนเงินนะครับในเคสนี้นะฮะเขาบอกว่าผู้ชมเนี่ยกรอกข้อมูลเลขบัญชีผิดนะครับแล้วเขาก็ขู่กลับมาเลยว่าลูกค้ารู้ไหมคะการกรอกข้อมูลทางธุรกรรมผิดมีโทษทางอาญามาตราตืดๆๆอะไรของเขาว่าด้วยการปลอมแปลงเอกสารบิดเบือนผู้ชมไม่ผิดนะครับผมไม่ผิดนะครับแล้วทางนั้นก็ส่งเอกสารยื่นกู้ออนไลน์มาให้สองสไลด์ตามรูปนี้เลยนะครับแล้วก็ขู่ว่าจะปรับผู้ชมนะครับห้าล้านบาทถ้าผมอ่านตัวเลขไม่ผิดนะอย่างแรกเลยนะครับที่จะบอกคือเราไม่ผิดนะครับเราไม่ได้ไปรับเงินอะไรเขามาสักบาทนะครับอย่างแรกเลยอย่างที่สองที่ไม่ต้องกลัวคือเขาเป็นมิจฉาชีพนะครับเขาจะหลอกเอาเงินเรานะครับโดยที่เคสนี้เป็นวัวหายล้อมคอกแล้วครับโดนค่าเสียรู้ไป สามหมื่น บาทหรือเรียกว่าโดนหลอกไป สามหมื่น บาทครับผมผู้ชมก็ส่งสลิปมาให้ผมดูอีกนะฮะผมขออนุญาตเบลอไว้นะครับส่วนข้อถัดมานะฮะสังเกตว่าปลายทางครับไม่ใช่บริษัทเงินกู้แต่เป็นชื่อใครก็ไม่รู้นะครับส่วนสิ่งที่ Pepper แนะนำไปให้นะครับกับผู้ชมเมื่อคืนก็ให้รีบไปแจ้งความซะเพราะเคสนี้เป็นเคสที่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้า เป็นเคสที่เเรายังไม่ได้โอนเงินไปให้เขาเนี่ยก็แนะนำให้ไปลงบันทึกประจำวันนะครับแล้วก็กันไว้นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เงินคืนเนี่ยพูดตรงๆว่าน้อยนะครับเพราะผมเดาว่าบัญชีปลายทางเนี่ยน่าจะเป็นบัญชีม้าที่เขารับจ้างเปิดกันนะครับผมเสียดายนะฮะที่เขาได้สอบถามผมช้าไปนิดนึงนะครับผมเลยขอผู้ชมฮะว่าขออนุญาตพูดเคสนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับเผื่อว่าจะเตือนภัยหลายๆคนที่ยังไม่เกิดกับเขาเพื่อไม่ให้เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับผมซึ่งประมาณอาทิตย์ก่อนนะครับก็มีผู้ชมอีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้ไลน์มาสอบถามผมนะครับก็แคปหน้าจอนะครับว่าไปเจอเงินกู้เถื่อนนะครับที่เพจ Facebook นะครับมันจะซื้อโฆษณาแล้วมันก็จะรันมามันจะรู้ไงว่าใครต้องการใช้เงินด่วนนะครับใครหาแหล่งเงินกู้อยู่นะครับคือ Facebook มันจะรู้ไงมันก็จะฟีดหน้าจอมาให้นะครับซึ่งคอลัมน์นั้นนะครับเขาเอารูปหน้าผมไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับและก็ที่สำคัญคือเขาเอาไปหลอกลวงคนอื่นต่อนะครับดังนั้นนะฮะอยากให้ผู้ชมพึงระวังไว้นะฮะนี่ฮะรูปที่ผู้ชมส่งมาให้ผมดูนะครับผมก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับไม่ว่าผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูช่องนี้นะครับชอบหรือไม่ชอบช่องนี้ไม่เป็นไรนะครับอาจจะไม่ชอบสไตล์การพูดของผมหรือการนำเสนอของผมไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอแอปน่าสงสัยหรือว่าแหล่งเงินกู้น่าสงสัยหรือไม่แน่ใจอะไรนะฮะสามารถทัก inbox นะครับทางเพจก็ได้นะครับหรือว่าจะทักไลน์มาสอบถามได้นะครับผมยินดีตอบและยินดีให้คำแนะนำนะครับว่าอ้าวแอปตัวนี้จริงนะครับแอปตัวนี้ไม่ใช่นะครับของปลอมผิดกฎหมายนะครับผมยินดีตอบให้ครับเพราะว่าอย่างน้อยนะฮะการที่ได้ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นฮะผมก็มีความสุขครับแล้วเราก็มาเข้าเรื่องของวันนี้กันดีกว่าครับผมวันนี้นะครับเป็นออกในแนวสาระข่าวสารนะฮะเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับข่าวเพิ่งออกมาเมื่อวานหรือวันสองวันนี้ไม่เกินนี้นะครับในเรื่องของออมสินนะครับเตรียมเปิดตัวบริษัทเงินดีๆนะครับรุกธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ Nano Finance นะครับและ Digital Lending นะครับดอกเบี้ยลงนะครับก็คือเขาจะปล่อยสินเชื่อใหม่แหละแล้วก็ให้ดอกเบี้ยที่ถูกลงกว่าท้องตลาดประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อในปีแรกนะครับ หนึ่งแสน รายนะครับโดยที่นายวิทัยรัตนากรนะครับผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับเปิดเผยว่าธนาคารนะครับเตรียมเปิดบริษัทเงินดีๆหรือ Good Money นะครับโดยเป็น Non-Bank นะครับ Non-Bank ก็คือสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนี่เองนะครับทำธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ Personal Loan แล้วก็สินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพก็คือ Nano Finance นะครับเพื่อเข้าแข่งขันนะครับลดดอกเบี้ยในตลาดสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันนะครับผมที่จะสามารถให้บริการสินเชื่อรายย่อยได้ครอบคลุมความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะครับเป็นแหล่งเงินทุนที่มีต้นทุนถูกและเป็นธรรมนะครับโดยใช้ Alternative Data อนุมัติสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่จะทำให้กระบวนการปล่อยสินเชื่อทำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้ว Alternative Data มันคืออะไรใช่ไหมครับอธิบายสั้นๆง่ายๆดูนะครับ ต้องย้อนกลับไปประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยครับเขาปลดล็อกหลักเกณฑ์ที่เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงบริการสินเชื่อของคนตัวเล็กๆอย่างเรานะครับ โดยกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจใช้ข้อมูลทางเลือก Alternative Data นี้นะครับ เช่น ข้อมูลการซื้อขายสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ประวัติการชำระค่าสินค้าและบริการผ่านช่องทางออนไลน์ หรือใช้ข้อมูลหลายประเภทนะครับในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล แทนแทนอะไร แทนการใช้เอกสารรายได้นะครับ ขอใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือตรวจสอบเครดิตบูโรนะครับ และให้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการให้บริการและอนุมัติสินเชื่อตั้งแต่การยื่นขอสินเชื่อออนไลน์นะครับ ยื่นขอตัวตนลูกค้าผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่า อี เค วาย ซี นะครับ ประเมินความเสี่ยงของลูกค้านะครับ จนถึงการเบิกเงินและชำระหนี้ผ่านบัญชีเงินฝากหรือบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนมากจะได้รับวงเงินสินเชื่อเพื่อใช้ประกอบอาชีพหรือซื้อสินค้าและบริการสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับและก็ชำระคืนสินเชื่อไม่เกิน หก เดือน จ่ายอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยรวมแล้วไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ และไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมหากชำระเงินกู้ครบก่อนกำหนดนะครับ ก็คือปิดก่อนกำหนดเราไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆนะครับ ตอนนั้นนะจะมี สอง บริษัทที่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ตรงนี้เรียกว่ายุคเริ่มต้นนะฮะ C Money Capital จำกัดนะครับ ซึ่งเขาให้บริการของอะไร คุ้นๆไหมฮะ ก็คือ S Pay Later กับ S Easy Cash ของ Shopee นั่นแหละครับ และอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท Ascent Nano จำกัดนะครับ ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลนะครับ ก็คือของ True นี่แหละฮะ ยี่ห้อ True นะครับ ที่ปัจจุบันจะเป็นสินเชื่อ True Paynext นะครับผมนี่แหละครับก็จะเป็นความหมายของ Alternative Data แล้วก็ที่มาเล็กๆน้อยๆนะครับแหมออกนอกเรื่องไปอีกแล้วใช่ไหม วนกลับมาต่อในข่าวของออมสินนะครับ โดยที่เขานะครับได้จัดตั้งบริษัทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ บริษัทใหม่เขานะครับ เงินดีๆนี่แหละ หรือว่า Good Money นี่แหละ เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก ที่ผ่านมาเองนะครับ มีทุนจดทะเบียน ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ และปัจจุบันเขาอยู่ในระหว่างการทำระบบและพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่นะครับ และคาดว่าจะยื่นขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารหรือ Non-Bank เนี่ยจากธนาคารแห่งประเทศไทยเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะครับ เร็วๆนี้เองนะฮะผมว่าประมาณเดือนเก้าน่าจะเรียบร้อยนะครับผมและคาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ภายในสิ้นปี หกหก นี้นะครับผม ซึ่งในช่วงแรกนะครับ บริษัทเงินดีๆ เขาก็จะปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็สินเชื่อ Nano Finance มาให้เราได้ยนโฉมกันนะครับ ส่วนในเดือนเมษายนปี หกเจ็ด เนี่ยเขาก็จะเริ่มธุรกิจ Digital Lending นะครับบนแอปพลิเคชันตัวใหม่เขานะครับปัจจุบันเนี่ยสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใช่ไหมครับ เงินดีๆเขาจะปล่อยที่ประมาณ ยี่สิ สิบถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและ Nano Finance นะครับดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับตามที่กฎหมายกำหนดส่วนเงินดีๆเขาจะปล่อยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งเห็นได้ว่าเขาจะดั้มดอกเบี้ยลงมาเพื่อเข้าแข่งขันในตลาดนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากเขายังเป็นธนาคารออมสินเนี่ยเขาจะปล่อยสินเชื่อแนวนี้ไม่ได้ดอกเบี้ยประมาณนี้ไม่ได้นะครับเขาก็หวังว่าการที่เข้าไปทำบริษัทเงินดีๆเนี่ยตัวนี้แหละจะทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้เข้าถึงสินเชื่อในระบบถ้าอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับก็สามารถมารีไฟแนนซ์ให้ดอกเบี้ยถูกลงได้นะครับโดยธนาคารเขาตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อในปีแรกนะครับ หนึ่งแสน รายนะครับและกลุ่มเป้าหมายสินเชื่อที่เขาจะเปิดใหม่นะครับกลุ่มเป้าหมายของเขาก็คือลูกค้าที่มีความเสี่ยงสูงกว่าลูกค้าของธนาคารในปัจจุบันนะครับโดยวงเงินสินเชื่อในส่วนของ Digital Lending นะครับตามเกณฑ์ของเขาเขาจะปล่อยได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทครับส่วนสินเชื่อบุคคลและ Nano Finance นะครับเขาบอกว่าสามารถปล่อยกู้ได้ถึงหลักแสนบาทเลยทีเดียวนะครับนี่แหละครับก็เป็นสรุปไม่รู้จะเรียกว่าข่าวดีหรือเปล่าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเสริมสภาพคล่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ